ตื่นเช้ามามื้อนี้คุณพ่อก็เอารถไปเฮ็ดงาน เพราะว่าหยังว่าติ มื้อนี้คุณพ่อก็สิเลิก 5 โมง แล้วก็สิมีแบบว่าไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับน้องๆในแผนกนิดหน่อยจังซี้นะ ส่วนฉันเหรอ บ่น้อยหน้าคือกันค่ะ ฉันก็บอกว่ามื้อแลงฉันก็ไปคือกัน กินเลี้ยงแผนกฉันเนาะ <laughs> นางเลยว่าในหูบอกเอาเธอลาคลอด ฉันก็เลยว่าเอาก็ซ่างแล้ว ลาคลอดบ่ลาคลอด ฉันก็เป็นคนในแผนกบัญชีคือเก่าแหม ฉันก็ไปแหละเนาะ บ่ให้ไปจั่งใด๋ ซื้อของขวัญเตรียมไปจับฉลากนำหมู่เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นก็พากันวิดีโอคอลโทรหาโตตุนค่ะ มื้อวานนี้โตตุนก็บ่ค่อยยาก แม่ย่าบอกว่า เพราะว่าหยังติ พวกฉันก็บ่ค่อยโทรหาลาวเด้ช่วงหัวค่ำนะ แล้วก็เหมือนยากอีหิอเหาะแป๊บหนึ่งก่อนนอนแล้วก็หลับไปเลยจังซี้นะ ส่วนยามมื้อคืนก็บ่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่านางก็นอนยาวตั้งแต่เกิดแล้ว โอ้ เว้าผิด บ่แม่นตั้งแต่เกิด ตอน 2 อาทิตย์แรกที่อยู่ระยองยังตื่นมาเล่นยามมื้อคืนอยู่ <laughs> พอแต่เพิ่นได้ยินเสียงพ่อกับแม่นี่เพิ่นก็เหลียวเบิ่งบ่ละสายตาเลยเด้ โอ้ย บัดนี้เพิ่นก็อ้อแออ้อแอ โอ้ย แม่แฮ่งคิดฮอดคัก อากาศอยู่บ้านก็หนาว แฮ่งแต่หนาว แม่ย่าแฮ่งห่อให้คักห่อให้แน่ บัดนี้บ่ต้องห่วงค่ะ เทิงถุงมือถุงเท้า โอ้ย ห่อใส่ให้หลาน เทิงหมวกลาวบ่ถอดจักเทื่อหญิง ลาวย้านหลานลาวหนาว <laughs> ถามว่าพี่มิวไปไสว่าติ เอาจริงๆเด้อ พี่มิวนี่สิแล่นเข้ามาแบบว่าเข้ากล้องเข้าเฟรมทีละนิดหน่อยแล้วนางก็ไป นางบ่ค่อยคุยกับพ่อกับแม่เด้หญิงยามจังซี้ แต่ว่าบัดยามอยู่บ้านนี่ โอ้ย ติดแม่คักติดแม่แน่ แต่ว่ามื้อนี้น้องมิวก็ไปใส่บาตรค่ะ เพิ่นก็แล่นมาเข้ากล้องคุยนำแม่แป๊บหนึ่งนั่นล่ะ หลังจากนั้นพ่อปู่ก็เอิ้นเพิ่นไปใส่บาตรจังซี้นะ เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันของนางซุมื้อ และนี่ อันนี้ก็สิเป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ฉันอ่านแล้วฉันก็สะดุดตา เบิ่งมานี่ระบบ FC เจ้านี่บ่ธรรมดาเลย 555 เห็นหลายคลิปไผเว้าใส่นี่ FC เจ้านี่เม้นจิกกัดคัก 555 เอาจริงๆเด้อ ลูกเพจฉันเขาบ่ได้แบบว่าเม้นจิกกัดหรือเม้นอีหยังดอก แต่ว่าส่วนมากคนที่คอมเมนต์แบบว่าเริ่มก่อนน่ะ เขาฟังแล้วมันก็ขัดหูเขาแหม อันใดที่เขาคิดว่า เออ มันบ่แม่นละ มันบ่ถูกบ่ควร เขาก็ต้องสวนค่ะ เพราะว่าหยังติ บ่แม่นแต่เขาสวน ฉันก็สวน แล้วบาดนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าฉันไปรุม พวกฉันไปรุมจังซี้แหม มันบ่แม่นเด้ค่ะ คันบ่อยากให้เขาว่าให้ ก็บ่ต้องมาว่าให้เขาในช่องเขา เอาจริงๆ สิมาบอกว่าเป็นบุคคลสาธารณะ ผู้ใดเว้าหยังก็บ่ต้องปาก บ่ต้องตอบโต้ เอ้า บุคคลสาธารณะก็มีปากเนาะ <laughs> พูดถึงเฮาก็ต้องใจๆ วินๆ เด้ กล้ามาเม้นตีมาเม้นว่าในช่องเขา เขาสวนคืนก็ต้องรับให้ได้จังซี้นะ มันต้องวินๆ กันเด้ คือแบบถ้าพวกเธอบ่ได้คิดหยังหลาย คิดแต่ว่า เออ ว่ามาว่ากลับบ่โกงหายกันจังซี้ มันก็โอเคเด้ เธอว่าบ่คัน <laughs> เอา สมมุติว่าอยู่ดีๆ เนาะ เธอไปเม้นว่าให้เขาว่าเขาปากโป ถ้าเขาเม้นคืนล่ะ ก็จะเขาเม้นว่าหูดังเธอก็ยังปึงจังซี้ ก็สิไปเครียดให้เขาเฮ็ดหยัง เจ้าของก็ยังเม้นว่าให้เขาได้เนาะ ก็ให้เขาสวนคืนแหน่ติ บอกเลยว่าลูกเพจฉันทั้ง 400,000 กว่าคนนะ เขาฮักฉันในสิ่งที่ฉันเป็น ในตัวตนของฉันที่แท้จริง ในความอุจูอาจาของฉันแบบนี้ล่ะ ฉันเป็นคนตรงๆ เป็นคนเปิดเผย มีหยังฉันก็เว้าเบิด ฉันบ่เก็บบ่ปิดบ่บังค่ะ หลายคนก็สิบอกว่ามีเรื่องหยังก็เก็บไว้ ก็บ่ต้องตอบก็ได้ บ่ได้ ถามหยังฉันมาฉันตอบเบิด <laughs> นั่นล่ะ ก็คือฉันบอกทุกเทื่อนั่นล่ะ ถ้าตราบใดหน้าเจ้าของยังคือคนแพ้ยาปันดงอยู่ อย่าไปหาบูบี้ผู้อื่น อย่าไปหาท้วงคนอื่น หรืออย่าไปหาว่าให้คนอื่น บ่แม่นแค่ท้วงเรื่องหน้าตา ท้วงเรื่องนั่นเรื่องนี้ อันโน้นอันนี้คือกัน บ่ควรจะไปท้วงผู้อื่น ถ้าเจ้าของยังบ่ทันได้ดีพอ ยิ่งมาท้วงมาว่าในช่องฉัน ฉันบ่ได้ว่าเด้ แต่ว่ารับให้ได้แล้วกันกับระบบลูกเพจฉัน <laughs> FC ฉันนี่แรงเด้อค่ะ หญิงเอ้ย สิ่งที่ฉันตั้งอกตั้งใจแม่นบ่ว่ามาระยอง 5-6 มื้อนี่ ฉันสิมาหยังว่าติ กะนี่ค่ะ ฉันคิดฮอดข้าวปุ้นซาว แล้วก็คิดฮอดหยังติ คิดฮอดเดอะแก๊ง คิดฮอดจุฬา คิดฮอดผักกาด คิดฮอดอาลิ จุฬานั่นน่ะกับผักกาดนั่นน่ะ มันก็อยู่นี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้มันเฮ็ดงาน แต่ว่าอาลิกินแซ่บนี่ติสู เวลาพวกฉันสิจัดกิจกรรมจัดนั่นโน่นนี่น่ะ พวกฉันสิทักหานางตลอดเด้ อาลิว่างบ่นั่นโน่นนี่ แต่ต้องเข้าใจนาง นางก็ต้องบ่ว่างมาอยู่แล้ว เพราะว่านางก็เฮ็ดงานประจำแล้วเนาะสู นางเฮ็ดงาน อบต. แหม มื้อนี้ก็ฉายเดี่ยวซั่นแหล้ว คุณแม่ก็นั่งกินไปเลย ทีแรกก็ว่าสิเบิ้ลเด้หญิง กินไปกินมาละอิ่ม ออกจากร้านข้าวปุ้นซาวแล้วแม่นบ่ มาเหลียวเบิ่งเล็บตีนเจ้าของบัดนี้ หญิงเอ้ย ตั้งแต่เกิดมาฉันบ่เคยเข้าร้านทำเล็บจักเทื่อ แต่ว่ามื้อนั้นไลฟ์สดฉันก็ได้ปรึกษาลูกเพจแล้วเด้ว่าฉันสิไปทาเล็บตีนดีบ่ เพราะว่าหยังติ เล็บตีนฉันขี้ร้ายขี้ร้าย ลูกเพจก็เลยว่าคันทาเป็นสีซื่อๆบ่แพงดอกยาย เออ บ่แพงอีหลีหญิง 200 หนึ่ง แต่ว่าอุปสรรคมันบ่ได้อยู่หม่องหั้น ฉันอยากอาย ฉันอยากอายตีนฉันแหม ตีนฉันป้อมป้อม ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายค่ะ เฮ็ดอุปุอยู่ คันแม่นอีน้องยูรามันเฮ็ดให้ฉันนะ มันสิเทิงเฮ็ดเทิงท้วงเด้ มันสิว่าจั่งใดฮู้บ่ อุ๊ย อันนี้เท้าเอื้อยเหรอเนี่ย เล็บก็ไม่มี มันสิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> ก็คลิปที่นกกระยางกางปีกอยู่บ้านน้องอัดแม่นบ่ ก็มีลูกเพจหลายคนเนาะให้รีวิว ให้รีวิวหยังว่าติ ก็รีวิวโตเทสแอลกอฮอล์ในนมนั่นล่ะ อันนี้ค่ะ มันก็สิเป็นแบบนี้ เขาก็สิให้มาแบบนี้แหละ แล้วก็สิเป็นแผ่นจังซี่แม่นบ่ เสร็จแล้วเฮาก็สิจุ่มในนมค่ะ พอแต่จุ่มในนมก็ถิ่มไว้ประมาณ 2 นาที พอแต่รอ 2 นาทีแล้วแม่นบ่ ถ้ามันขึ้นสีขาวบริสุทธิ์แบบเนี้ย แสดงว่าบ่มีปริมาณแอลกอฮอล์เลย แอลกอฮอล์เป็นศูนย์น่ะ แต่ว่าถ้ามันออกเป็นสีฟ้า สีฟ้าแก่ สีฟ้าไปทางสีน้ำเงิน คือมันสิมีระดับให้เบิ่งอยู่ดอกอยู่ข้างขวดน่ะ ถ้ามันเป็นสีฟ้า บ่ว่าสีฟ้าอ่อน สีฟ้าเข้ม หรือว่าสีจั่งใดก็ซ่าง ที่บ่แม่นสีขาว ก็แสดงว่าปริมาณแอลกอฮอล์ของเธอน่ะ มันยังมีอยู่ในนม เทถิ่มได้เลยค่ะ ปั๊มถิ่มโลด <laughs> คันผู้ใดที่เป็นคุณแม่ปั๊มนมแล้วก็สายดื่มสายดริงก์ก็ควรมีติดไว้คือฉันเลยเด้ ผู้ใดสนใจก็ไปเลยค่ะ ฉันปักตะกร้าไว้ในช่องต่อๆ ดุจจ๋าพาแซบแล้ว ผู้ใดสนใจก็ไปตำกันเลย